ราคาทองคำมีความหวังมากยิ่งขึ้น แต่ว่าทิศทางจะขึ้นได้ต่ออีกนานแค่ไหนเนี่ยนะคะ คุยกันกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราหยุดไปแล้วก็ <laughs> กลับมาด้วยความตกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะคือทะลุแนวต้านที่สำคัญ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
บ้านเราวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ราคาทองรูปพรรณนั้นทะลุสองหมื่น
ค่ะ
บาทไปคุณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มนต์คะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะคือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะวิ่งอยู่ระหว่าง
อืม
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ก็ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย มีแรงเทขายตลอด
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้พอขึ้นมาแล้วเราสามารถทะลุได้เนี่ยค่ะ มองไปในเรื่องของแรงซื้อคืนกลับมาค่อนข้างมาก
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ก็ขึ้นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่มีการคุยในเรื่องของ คิว อี ค่ะว่า
อืม
คิว อี นะจะหยุดแต่ว่าแต่ยังจะไม่หยุดเร็วๆนี้ น่าจะช่วงประมาณปลายปี
ค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้าบอกว่าอาจจะเริ่มหยุดได้เร็วขึ้นนะคะก็คือหลังจากที่ข่าวตัว
อืม
คิว อี ออกมาว่ายังจะยังคงนโยบาย คิว อี ต่อ ก็เป็นตัวหลักเลยที่ทำให้ทองคำขึ้นมา หกสิบ
ค่ะ
เหรียญสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
สัปดาห์นี้เปิดมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะคะ คือตอนนี้ก็คือยังมองค่อนข้างบวกสำหรับทองคำค่ะ
อืม ค่ะแต่ว่าพอขึ้นไปเกือบจะผ่าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก็เริ่มถอย
ค่ะ
ก็เลยทำให้นักลงทุนแบบอ้าว เอ๊ะ ยังไง ขึ้นแป๊บเดียวเป็นการขึ้นแค่ช่วงสั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้คุณมนประเมินกรอบยังไงบ้าง
ค่ะ
พอตอนนี้ก็ยังยังถอยอยู่นะคะ
ค่ะ
จะลงไปลึกอีกหรือเปล่า มีกรอบไว้ยังไงบ้างคะ
คือเรามองว่ารอบนี้นะคะ หลังจากที่ขึ้นมาสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยคือ
อืม
คือแนวต้านจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ซึ่งรอบนี้สามารถทะลุ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ขึ้นมาได้แล้วนะคะก็คือว่าอาจจะมาทดสอบคือกรอบเล็ก
ใช่ค่ะ
ก็คือแนวต้านเล็กก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
อืม
ด้วยแต่ว่ายังไม่ผ่านนะ
ค่ะ
มีการย่อลงมา แต่เรามองว่าโอกาสในสัปดาห์นี้จะขึ้นไปทดสอบประมาณ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
พันสามร้อยเจ็ดสิบ
มีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
โอกาสเนี่ยนะคะอ่า
ใช่ค่ะ เราอาจจะมาดูว่าที่จุดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบแล้วจะสามารถผ่านได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้
อืม
น่าจะยังได้เห็นการย่อตัวลงมาใกล้ๆบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวของ
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำว่าเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็คงต้องติดตามวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ทุ่มครึ่งนะคะจำนวนตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ใช่ค่ะคือสัปดาห์นี้ถ้าสังเกตดูเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ข่าวค่อนข้างน้อย ก็คือ
ค่ะ
มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตัวเดียวเองตัวอื่นเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เราก็มองไปในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วย
อ่า
ตอนนี้พอเรามาเทียบความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับค่าเงินดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนกรกฎานะคะ เดือนเดียวเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ของทองคำกับค่าเงินดอลลาร์เนี่ย
อืม
คืออันนี้คือเต็มหนึ่งอะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสาม แสดงว่าไปในทิศทางที่สวนกันอย่างค่อนข้างชัดเจนทีเดียว
อือฮึ ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าทองคำถ้าดอลลาร์เนี่ยปรับขึ้นหนึ่งเหรียญ
ค่ะ
อือฮึ
ทองคำก็จะปรับตัวลดลง จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือ correlation คือความสัมพันธ์
ใช่ คือความสัมพันธ์ซึ่ง
ทางตรงกันข้ามนะเนี่ย
พออันต่อไปก็คือว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของค่าเงิน
ค่ะ
ค่าเงินยูโร
ยูโร
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำ จะเห็นได้ว่าค่าเงินยูโรกับทองคำเนี่ย
ไป
อืม
ก็ไปในทิศทางเดียวกันชัดเจน
ด้วยกัน
ค่ะ
อ่า
เลยนะคะ ก็คือพอมาดูตัวกรกฎาคมเดือนเดียวเนี่ย
ค่ะ
ค่าเงินยูโรกับทองคำไปด้วยกัน ศูน ย์จุดแปดสี่ จะ
ค่ะ
อืม
เห็นได้ว่าถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยจะเป็นติดลบ ศูนย์จุดแปดสาม
ค่ะ
แต่ยูโรเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์จุดแปดสี่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ถ้ายูโรขึ้นทองคำก็ขึ้น
อืม
ยูโรลงทองคำก็
อืม แปล
คือ
ลงค่ะ
ว่าเออ
ทองไม่ได้ไปทางดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าไปในทิศทางเดียวค่าเงินยูโร
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตรงกันข้ามกับสหรัฐอย่างชัดเจนค่ะ
ให้ดูอืม ค่ะ แปลว่าให้ดูว่าถ้าเกิดตัวเลขเศรษฐกิจของยูโรออกมาดี ค่าเงินยูโรแข็ง
ค่ะ
ทองขึ้น
ทองขึ้นใช่ค่ะอันนี้คือในช่วงสั้นๆนะนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะส่วนกราฟของราคาทองคำในรอบนี้ก็จะมีทำให้ดูทั้งที่เป็นระยะระยะสั้นกับระยะกลาง
ค่ะ สั้นอ่า
ถ้าเรามาดูตัวระยะสั้นเนี่ยค่ะก็คือว่าในกรอบแคบๆยังเป็นลักษณะของการดีดขึ้นก็อย่างที่คุย
ค่ะ
อืม
กันก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ระหว่าง
ค่ะ
สองหมื่น เอ่อ สองหมื่นสองร้อย นะคะส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญตอนนี้เองก็น่าจะยังวิ่งอยู่ที่เท่านี้ก็คือ่
ใช
ว่าขึ้นไปทดสอบรอบนี้คือจะเห็นได้ว่าย่อลงมาบ้างแต่ยังไงเชื่อว่าน่าจะขึ้นไปใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ก่อนที่จะต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีแรงเทขายไหม
อืม
ซึ่งถ้ามีก็จะได้เห็นย่อลงมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
ค่ะ นี่คือกลยุทธ์ระยะ
ค่ะ
อันนี้คือระยะสั้นค่ะ
สั้นนะแต่ระยะกลางมันไม่ได้เป็นขาขึ้นเหรอคะคุณมน
ใช่ค่ะคือภาพใหญ่ภาพใหญ่ของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมายังถือว่าเป็นขาลงนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าระยะสั้นกราฟเป็นขาขึ้นคือแค่ดีดตัวสั้นๆแต่พอเรามาดูระยะกลางจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยเป็นภาพดีดลงมานะคะดัง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นั้นเองถ้าเราจะมองว่าราคาทองคำสามารถกลับเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งต้องมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะ
พันสี่ร้อย
ต้องพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยใช่
เลยนะคะ
เหรียญถึงจะพูดได้เต็มปากว่ากลับมาแล้วอืม
ค่ะแต่ ว่าจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นแล้วแต่ว่าตอนนี้ในในโดยรวมเรามองว่าเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแรงซื้อเริ่มมีกลับเข้ามามากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างพอไปดูจีนเองปีนี้คาดว่าจนถึงสิ้นปีน่าจะซื้อเข้ามาทั้งหมดประมาณ
ค่ะ อ่า
หนึ่งพัน ตัน
โอ้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนอินเดียเองน่าจะซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ตันสำหรับปีนี้ก็คือถือว่าแม้ว่าอินเดียเองจะมีการปรับขึ้นภาษีแต่โดยรวมปีนี้ปริมาณการซื้อของอินเดียก็ยังเพิ่มขึ้นค่ะ
อ่า อืม ค่ะ และเอส พี ดี อาร์ ก็
แต่ยังขายอยู่นะคะเอส
ขายอยู่
ขายอยู่
พี ดี อาร์ใช่ค่ะ
แต่ขายน้อยลง
ตอนแรกก็มีข่าวมันแผ่วลง
ค่ะแต่ก็เริ่มชะลอลงคือปริมาณการขายที่หนักๆก็อาจจะเริ่มอาจจะเริ่มชะลอลงแต่ว่าอย่างพอเราไปดูธนาคารกลางอย่างล่าสุดเองมีข่าวออกมาธนาคารกลางรัสเซียซื้อติดต่อกันมาเก้าเดือนเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่เริ่ม
ค่ะ
อืม
หยุดซื้ออาจจะด้วยราคาที่เริ่มขยับขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือดูแล้วก็กรอบมันก็เริ่มกว้างขึ้น
ค่ะ
สามารถที่จะทำกำไรได้มากขึ้นเหมือนกันแนะนำยังไงคะคุณมน
ค่ะมากขึ้น ในช่วงนี้ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นยังแนะนำลงทุนตามกรอบนะคะขึ้นไปใกล้ๆประมาณสัก
ค่ะ
สองหมื่นสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แนะนำขายทำกำไรแล้วก็
ค่ะ
รอการย่อตัวลงมาแล้วค่อยซื้ออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังแนะนำให้ให้รอจังหวะการย่อลงมาประมาณที่ประมาณ
รอก่อน
หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆแถวนั้นก็เริ่มสะสมได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือทองคำแท่งหรือเปล่าคะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น Gold Futures ในช่วงนี้นี่เล่นยากไหมคะ
Futures ค่ะ อย่าง Futures ช่วงนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือตอนนี้เอง Futures เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง
อือฮึ
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เองเนี่ยค่ะคือเรามองว่าโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ยังมีอยู่ก็คือ
ค่ะ
อืม
ถ้าทำกำไรระยะสั้นก็คือแนะนำว่าอาจจะทยอยซื้อบางส่วนแล้วไปขายใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
อื
อืม
และแถวๆนั้นถ้าไม่ผ่านก็สามารถเปิด short position
ค่ะ
แล้วรอการย่อตัวลงมา cover short อีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ ก็เป็นเทคนิคแล้วก็กลยุทธ์นะคะ สัปดาห์นี้อย่างที่บอกก็คือว่าปัจจัยไม่ค่อยมีแต่ว่าให้ดูค่าเงิน
ค่ะน้อยค่ะ ค่ะดูค่าเงินแล้วก็ดูปัจจัยทางเทคนิคเป็นตัวประกอบเพราะว่าสัปดาห์นี้มีข่าวตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานพรุ่งนี้ตัวเดียวเองค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะส่วนบ้านเราเงินบาทแข็งค่านิดนึงค่ะ
ค่ะใช่แต่คือพอไปเทียบสัดส่วนเนี่ยค่ะคือช่วงนี้ราคาทองคำกระโดด
อืม
ไกลกว่าค่าเงินบาทดังนั้นเองก็ยังให้ไปเน้นดูในเรื่องของราคาทองคำต่างประเทศค่ะ
ค่ะนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากคุณมนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราสองคนแล้วก็คุณมนลากันไปก่อนนะคะแต่ว่านอกจากนี้เองในช่วงของ Business Focus นะคะก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจที่พลาดไม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ เห็นบอกว่าใครที่เป็นสาวกของโซเชียลไลน์เนี่ยต้องไม่พลาดข่าวดีจากไลน์นะคะ
อืม
ส่วนใครที่อยากมีธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าต้องลองมาติดตามโครงการดีๆจากออมสิน แล้วก็มีข่าวอื่นๆอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
ติดตามใน Business Focus นะคะ เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ